รู้สึกตื่นเต้นอยู่นะคะความรู้สึกมันยังแปรปรวนอยู่เนาะเพราะว่าเรามีเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดด้วย แต่ว่าก็คุยกับน้องครีมทุกวัน วันนี้ก็เพิ่งคุยกันได้เมื่อตอนเมื่อเช้านี้ จะไปหาน้องที่เกาะแล้วก็จะไปเชียร์น้องที่เวทีอันต่อไปของน้องด้วยค่ะ
ย้อนถึงความรู้สึกนะวันนั้นหน่อย กับการที่มันประกาศอ่ะ มันแล้วอยู่ดีมันมีการเปลี่ยนแปลง
มันมีการคาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกไงบ้าง
โอ้เป็นความรู้สึกที่ช็อกมากตอนนี้เขาประกาศผิดเพราะว่าเหมือนตอนแรกเราก็พอเราออกมาเราได้โดนจับกับครีมอะเราทำใจไปละเพราะเรารู้สึกว่าแบบน้องเขา perform ดี แต่เรายอมรับว่าเรารู้ว่าเราอะตอบเก่ง แต่คือตอนนั้นอะซาร่าไม่รู้ว่าสิ่งที่ทางคณะกรรมการกับ PD เขาต้องการแบบเขาต้องการเป็นแบบ smart queen แบบซาร่าหรือว่าแบบ smart look แบบน้องครีมใช่ไหมคะ แต่เอาจริงๆเหมือนที่ว่าไปคือไม่ได้คิดว่าจะได้จับมือกับครีม คิดว่าน่าจะได้จับมือกับอีกคนนึงที่เป็นทางเดียวกันซะมากกว่าแล้วครีมก็น่าจะจับกับอีกคนนึงที่เป็นทางเดียวกัน แต่ว่าด้วยความที่เราสนิทกันมากในกองอ่ะมันก็เลยรู้สึกแบบเหมือนร้องไห้กันทั้งสองคนเลยถ้ากลับไปดูไลฟ์ดีๆนะคะ จะเห็นว่าจังหวะที่เขายังไม่ได้ประกาศชื่อคือร้องไห้กันแล้วทั้งสองคนเพราะรู้สึกช็อกกับการที่แบบเฮ้ยพอเขาประกาศว่า10กับ01ต้องจับมือเหมือนเราก็เหวอเหวอกันทั้งสองฝ่าย ประมาณนั้นก็เลยรู้สึก ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอะอะไรประมาณนี้อะค่ะใช่แต่มันก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็ พร้อมสนับสนุนน้องในการที่จะเดินทางแบบต่อ แล้วก็คิดว่าในเวทีหน้าคุณยังไงน้องต้องมงแน่นอน เพราะว่าออร่าแบบขนาดนั้น แค่ฝึกเรื่องตอบคำถามนิดๆหน่อยๆแป๊บเดียวก็ปรุงได้แล้วค่ะ
สภาพจิตใจน้องที่เราคุยโอเคใช่ไหมคะน้อง
ตอนนี้น้องครีมโอเคแล้วค่ะ ตอนนี้น้องครีมคือตั้งใจกับการประกวดเวทีต่อไปแล้ว ซึ่งเราก็ไปเชียร์น้องได้นะคะ สงขลาสตูลวันที่ 12 นี้ ซึ่งตัวซาร่าเองก็จะไปเหมือนกัน
อ่า
ก็น้องเขาลืมไปแล้วแหละ ลืมไปแล้ว แล้วเขาก็เป็นห่วงซาร่ามากกว่า เพราะว่าเหมือนคนที่โดนหนักที่สุดน่าจะเป็นซาร่ามากกว่าใช่
อ่า
เหมือนน้องเขาบอกว่าเขาเสียใจในจังหวะที่เขาว่าอยู่จุดที่สูงที่สุด นี่คือคำพูดของน้องเลยนะ อยู่จุดที่สูงที่สุดแล้วอยู่ดีๆแบบ มันก็ลงมาต่ำที่สุดเลยอะไรประมาณนี้อะดรีนาลีนมันขึ้นสูงมากแล้วมันก็ลงมาเร็วมาก แต่เหมือนเราพูดกันตรงหลังเวทีด้วยว่า if it's not you it's me ทั้งสองคนก็พูดไว้เลย if it's not you it's me ก็เลยแบบเราก็โอเคกับไม่ว่าเขาจะมงหรือเราจะมงคือเราต่างคนต่างเข้าใจกันดีมากๆ แล้วก็พอคุยกับน้องเขาเมื่อเช้านี้เลยสดๆเขา move on จากเหตุการณ์นั้นแล้วนะคะ ในระดับหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนที่ครีมเป็นคนที่เวลาเขาแบบมีโฟกัสกับอะไรเขาจะตั้งเป้าไปที่ตรงนั้นเลย พอเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะลงเนี่ยสงขลาสตูลเขาก็คือ มุ่งไปที่ตรงนั้นแล้วเริ่มเตรียมตัวแล้วตอนนี้ก็คือพักใจแบบพักกายพักใจจะออกกำลังกาย แล้วก็หน้าผมชุดเล็บกำลังเตรียมอยู่ค่ะ
เนี่ยตอนซาร่าที่เขาประกาศว่าน้องได้แต่เราไม่ได้ตอนนั้นเราความรู้สึกยังไง
เศร้าเสียใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำดีมาก วันนั้นเราเพราะว่าเราได้ฟังคำตอบทุกคน เรารู้สึกเราทำดีมาก แต่ว่าซาร่าไม่ได้เห็นแบบ performance ของน้องเพราะซาร่าเป็นเบอร์1แล้วน้องเป็นเบอร์10ก็เลยไม่ได้เห็นตรงจอหรือตรงอะไรแบบนี้หลังเวที แต่ว่ารู้อยู่แล้วตั้งแต่ในกองว่าครีมเป็นคนที่เดินดีมาก perform ดีมาก ก็ไม่แปลกใจที่น้องได้ทั้ง Miss Best Swimsuit แล้วก็ Best Evening Gown ใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนที่พูดไปอ่ะคือตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าคณะกรรมการเขาต้องการแบบไหน เพราะมันมีสองมง มงหนึ่งอาจจะเป็นอีก character หนึ่งอีกมงหนึ่งอาจจะเป็นอีก character หนึ่งแต่ ขอย้ำอีกทีว่าไม่คิดว่าจะได้จับมือกับดรีมครีมจริง
อ่า
ๆใช่
อ่ะแล้วพอประกาศพอมันเกิดการที่แบบประกาศชื่อผิดแล้วเป็นชื่อเรา ส่วนตัวเรามันยังมันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปยังไง
ก็ เหมือนอ่ะสลับกันเนาะจากที่ต่ำที่สุดเราขึ้นสูงที่สุด
อ่า
แต่ทีเนี้ยมันก็รู้สึกแบบ
นั่นน้องอะไรกัน
ทำไมเราต้องเออแล้วน้องทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากมีความรู้สึกที่มงแบบนี้เลยอ่ะเหมือนแบบ
อ่า
แทนที่เราจะได้แบบมงแล้วแบบโอเคเบอร์10หรือเบอร์1ซาร่าดูเดลคอลลินส์อะไรแบบเนี้ยมันจะรู้สึกแบบโอเค คือเขาจะได้แบบเสียใจฝั่งเขาไปเราดีใจฝั่งเรา มันจะได้ไม่ต้องมีทั้งดีใจทั้งเสียใจผสมผสานไปหมดเหมือนวันที่ซาร่าตื่นมาตอนที่มงแล้วก็รู้สึกว่าความรู้สึกมันแปรปรวนไปหมดเลยแบบ
อ่า
มันไม่ได้แบบตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยมงอยู่ตรงนี้ มันเป็นความรู้สึกแบบ
มันไม่ได้ดีใจเต็มร้อย
ใช่แล้วด้วยกระแสที่เราโดนแบบหลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่ได้แค่ตีตรงที่พิธีกรหรือว่าองค์กรหรือว่าเวทีมันตีที่ซาร่าค่อนข้างเยอะเพราะมันเกิดความเปรียบเทียบไงคะว่าวิชุดขาวชุดเขียวเขาก็เรียกแบบชุดขาวดีกว่าเยอะชุดขาวนู่นนี่นั่นกว่าเยอะซาร่าก็เลยพยายามที่จะแบบพูดกับทุกคนก็คุยกับน้องครีมแล้วน้องครีมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ประมาณว่า
ยังไงบ้าง
พยายามที่จะชวนให้ใครที่ไม่ได้ดูการประกวด แต่ว่าดูแค่ช็อตที่สำนักข่าวเขาลง
ประกาศผิด
อืม
ให้ไปดูการประกวดเต็ม แล้วจะเห็นว่าซาร่าทำดีจริงๆซาร่าแบบ perform ดีจริง ๆ อาจจะไม่ได้เดินแซบเหวี่ยงสีผิวอะไรเหมือนน้องเขา แต่ว่าคิดว่าเราก็ไม่ได้แย่ในส่วนของ performance แต่คำตอบคือเราก็เชื่อว่าเราทำได้ดีคือเราตั้งสมาธิดีมากๆ เราทำการบ้านมาดีมากๆ คือเราพยายามมากๆจริงๆ เพราะเราตั้งใจแล้วว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายในการประกวดค่ะ
อย่างซาร่า
ซาร่าแต่
ใช่
ตอนลงจากเวทีพอเราได้มงเสร็จเราได้คุยกับน้องเลยไหมหรือว่าชาร์จน้องไหมเพราะว่าด้วยความที่มัน คนละเลเวลอารมณ์
ตอนที่ลงจากเวทีโดนดึงซาร่าโดนดึงสัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าน้องก็จะโดนดึงไปคุยข้างหลังหรือว่าข้างๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าพอสัมภาษณ์อะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยก็มานั่งชนข่าวคุยกันข้างๆเขาก็บอกว่าแบบ เหมือนเขาก็ที่พูดให้ฟังเขาบอกว่ามันอยู่จุดที่สูงสุดมากกับพี่ซาร่าแล้วอยู่ดีมันก็ลงมาเลยแต่แบบเหมือนที่เราได้พูดกันไปไว้ว่า if it's not you it's me อะไรเงี้ย if it's not me it's you ประมาณนั้น
อย่างซาร่าสิ่งว่าหลายคนมองว่าเราโดนจิ้มตอนที่เป็นรอบจับมือสองคนสุดท้ายเปลี่ยนกันทันหัน อย่างบางคนก็บอกว่าทั้งที่มันเป็นชื่อสมมติถ้าเป็นชื่อน้องคนอาจจะคิดได้เป็นชื่อน้องก็อยู่แล้วแต่อยู่ดีเปลี่ยนเป็นซาร่าอย่างเงี้ยตรงนี้ซาร่ามองมุมมองตรงนี้ไงบ้าง
ก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันเปลี่ยน สมมุติว่าเขาได้ สมมุติว่าเขาคิดว่าครีมอยากให้ครีมใช่ไหมคะ แต่พอมันไปที่หน้างานแล้วอะต้องยอมรับว่า องค์ประกอบภาพรวมทุกอย่างในการทำในวันนั้นซาร่าทำดีกว่า ซึ่งเราตอบดีกว่า แล้วบริบทของระยองอะคือ Smart Queen
อ่าใช่
ครีมแบบ ควรที่จะอาจจะได้อีกจังหวัดไปแข่งกับอีกจังหวัดหนึ่งมากกว่า
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าจับมือกันอยากไปอยู่จังหวัดหนึ่งอาจจะ
อ่า
ใช่
ไม่ใช่ระยอง
ก็คือถูกต้องก็คือ Smart Queen ก็อาจจะเป็นแบบอ่ะเหมือนที่คุยกันนะพี่ซาร่าเอาไปเลย Smart Queen ครีมอยากสู้จังหวัดนี้
อ่า อ่า
มันก็เลยช็อกทั้งสองฝ่ายตอนที่เขาประกาศให้เรากับน้องจับมือของระยอง
อ่า อ๋อ
ใช่
มันอาจจะโคละเวกัน
ใช่เหมือนน้องเขาแบบสาย performance สายแบบ people สายอะไรแบบเนี้ยแต่คือน้องเนยที่ได้ปราจีนบุรีไปน้องเนยก็เป็นคนที่ เก่งมาก เป็นคนที่สู้มาก เป็นคนที่สามารถเดินเข้ามาและ shine ในห้องมากๆ คืออย่างว่าก็คือมันอยู่ที่การตัดสินใจของคณะกรรมการแล้วก็ PD ด้วย แล้วก็กลุ่มทุกคนที่แบบเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะที่ตัดสินใจในวันนั้น แต่เรื่องเปลี่ยนชื่อหรือสลับชื่อเนี้ยซาร่าไม่แน่ใจ เพราะว่าเหมือนที่เข้าใจจากคิมอ่ะมันก็แค่0110เหมือนแบบมันเขียนว่า first runner up กับ ชื่ออย่างเงี้ยมันก็อาจจะสลับ
เราได้เห็นเลยไหม
ซาร่าไม่เห็นแต่ซาร่าเห็นในสัมภาษณ์ประมาณว่าคิมเขาก็ทำนิ้วแบบนี้ ประมาณว่าเหมือนชื่อแบบ first runner up หนูอันนี้หนูไม่รู้ ต้องไปดูในคลิปของพี่ที่เป็นเพจนางงามอีกคนนึงเขาลงให้ซาร่าแล้วเขาส่งมาให้ซาร่าดู มันก็จะเห็นว่าแบบเหมือนคิมเขาพยายามอธิบายว่ามันเป็น0110แล้วมันเป็นแบบนี้เขาก็เลยอ่านผิดอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ซาร่า confirm ไม่ได้เพราะซาร่าไม่ทราบยังไม่ได้คุยกับคิมเป็นการส่วนตัว
อ่าเพราะว่ามันก็มีบางกลุ่มมองว่ามันคือการสร้างกระแสให้กับเวทีคือเหมือนเป็นทุกอย่างคือมันตั้งใจวางไว้หมดแล้วอันนี้ซาร่ารู้สึกยังไง
ใช่ อันนี้ซาร่าคิดว่าน่าจะไม่ เพราะว่าหลังจากกองประกวดเสร็จ แล้วก็ถ้าสัมภาษณ์ตอนที่สัมภาษณ์กับคุณหมอกี้ที่เป็น PD ของเรา แกก็เกือบจะร้องไห้กลางสื่อเหมือนกัน ซึ่งแกเป็นคนที่keep look อยู่แล้ว แต่ว่าแกก็เกือบร้องไห้เลย แล้วแกก็ พอตื่นมาตอนเช้าเนี่ย พอกินข้าวด้วยทานข้าวด้วยกัน ก็จะมีอ่ะหกคนใช่ไหมคะ top 3ของแต่ละจังหวัด มีน้องครีมด้วย มีแกอยู่ด้วย แล้วแกก็พูดอยู่ประมาณว่า เหมือนสิ่งที่แกพยายามทำมา4 ปีที่ผ่านมาคือแบบโดนโค่นไปกับแค่กระแสที่โดนแบบตัดเหมือนแกพยายามจะสร้างเรื่อง carbon net เนี่ย carbon zero neutral event พยายามที่จะสื่อถึงเรื่องแบบการทำ smart health อยากจะขายโปรแกรมนี้กับให้ทางกองใหญ่ได้ลองเอาไปปรับใช้ทำกันในกองใหญ่ไหมอะไรแบบนี้กลายเป็นว่าทุก presentation ที่แกทำในโชว์มันโดนแบบลบเลือนหายไปกับแค่กระแสของการประกาศชื่อผิด
อืม
คือแกลงทุนมาตั้ง 4 ปีในการที่จะสร้างอันเนี้ยแล้วแกก็ตั้งใจ present ใน จังหวัดระยองปราจีนบุรีกลายเป็นว่ามันคือแกไม่น่าจะทำร้ายตัวเองแบบนั้นน่ะ
แล้วนายคิดว่านี่จะเป็นแผนการตลาดอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ฝั่ง PD ของเราแน่นอน เพราะว่ารู้เลยว่าแกดูเจ็บแบบเจ็บเจ็บช้ำมากๆเพราะแกรู้สึก4 ปีที่ทำมาของแกคือ มันหายไปหมดเลยกับแค่เรื่องนี้อะไรประมาณนี้แกอยากให้เล็งเห็นว่าแบบจุดประสงค์ที่เราทำแบบตัวอย่าง อีเวนต์แบบนี้คืออยากให้แบบสามารถสานต่อหรือว่าทำต่อยอดมันได้ไม่ใช่ มัน ดราม่ากับเรื่องการประกาศชื่อผิด
และตอนนี้ซาร่าเยียวยาจิตใจตัวเองไงหลังเมื่อกี้บอกว่าเราก็ได้มุมนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้สุขเต็มร้อยมันก็จะมีตะโขกใจนิดนึง
ยังค่ะ ให้ <laughs> ยังค่ะต้องยอมรับ เราเป็นมนุษย์อะเนาะเหมือนซาร่าพูดตลอดว่าแบบนางงามหลายๆคนที่จะชอบพูดว่าเอ้ยเราเชิดเลิศไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์ของใครที่เขาว่าเขาด่าเราไม่จริง
นั่นไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม
มันไม่จริงงั้นคุณไม่ใช่มนุษย์ คุณต้องรู้สึกแย่อยู่แล้วกับการที่คนมาว่ามาด่าคุณแบบอุ้ยมาด่าซาร่าว่าปราจีนกับระยองเป็นแบบเหมือนเป็นแม่กับเป็นลูกกันคนละเจนหรือเปล่าก็คนละเจนค่ะดิฉัน32น้องเขา24ก็8ปีก็คนละเจนอยู่นะคะไม่
เออ พี่สาวเขาบอก
พี่สาวก็ได้แต่ว่าคือเขาน่าจะคิดว่าเราอายุแบบ22 23 24เหมือนคนอื่นๆหรือเปล่าซาร่า32นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อ๋อ อ๋อด้วยความที่อาจจะคนเลยมองว่าอ้าวแต่เป็นรุ่นเดียวกับห่างกันแค่ 2-3 ปี
ใช่แล้วแบบว่าทำไมหน้าแก่หน้าเบี้ยวหน้าอะไรอ๋อไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ไม่ได้ฉีดอะไรเลยค่ะมาประกวดแบบสดๆตัดสินใจ4วันเข้ากองไม่ทันค่ะ
อ๋อ เออ
เรื่องความสวยเดี๋ยวมาปรับกันที่เวทีใหญ่เดี๋ยวจะปรับลุคให้คุณแม่ได้เห็นเรื่องเดินจะซ้อมให้มันสะบัดเอวสะบัดโพกเดี๋ยวจะเรียนกับน้องครีมให้น้องครีมสอนดิฉันดิฉันจะสอนน้องครีมตอบคำถาม
อ่า
อ่
ไงล่ะ
อ่าแลกเปลี่ยนกันเหรอ
า อันนี้คือเราดีลกันไปแล้ว
แล้วเรา ดิวกันแล้วเดี๋ยวให้ครีมมาสอนซาร่าแล้วซาร่าจะสอนตอบน้องเองเพราะน้องชอบพูดภาษาอังกฤษไงเดี๋ยวเรามาเกลาว่าเนี่ยถ้าจะตอบเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวพี่สอนให้พี่ตอบมาแล้วภาษาอังกฤษอ่ะแต่เวทีเนี้ยตั้งใจตอบเป็นภาษาไทยเพราะเราแบบ
เออ อ่า เออ
lesson learn จากเวทีล่าสุดที่ประกวดมาตอบภาษาอังกฤษอย่างเดียวคณะกรรมการไม่เข้าใจ
อ่า อ๋อ
อ่า
อาจจะไม่อินอาจจะไม่แบบลึกซึ้ง
ถูกต้องถูกต้องเราก็เลยเวทีนี้คือ speech ก็เลยฉวยโอกาสว่าอ่ะไหนขอโชว์แบบทัศนะในการพูดภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย30วิภาษาอังกฤษปั้งเต็มอาผากเข้ารอบคำถามแรกโยนมา ขอเป็นภาษาไทยแล้วกันก็เลยตั้งสมาธิถึงบอกว่านั่งสมาธิหลังเวทีพยายามฝึกภาษาไทยแบบฝึกแบบ keyword ของกองประกวดนี้มากๆทุกอย่างอย่าง Smart City แล้วก็ได้รับคำแบบติชมมาจากพี่ๆในกองว่าเอ้ยซาร่าเธอต้องแบบ love มากกว่านี้อย่าหลักการมากเกินไปเราก็พยายามใส่เรื่องความรักเพราะเขาถามว่าทำให้โลกดียังไงเลยอยากตอบว่าเอ้ยเก็บขยะค่ะช่วยให้โลกดีขึ้นแต่ถ้าเราจะตอบแบบด้วยความรัก รอยยิ้มค่ะ
อ่า
อ่า
เราก็ให้เหตุผลว่าทำไมเพราะเราก็ยังเชื่อว่ามันรอยยิ้มมันเป็นสิ่งสำคัญคือ mental health และเป็นสิ่งที่เราแบบพยายามที่จะชูในปีนี้ด้วยคือ passion ของเราคือ mental health ฉะนั้นเราก็เลยเลือกตอบเรื่องรอยยิ้มเรื่องความสุขของคนทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นอบอุ่นขึ้นมันก็เป็นเกี่ยวกับ mental health เหมือนกัน
อย่างเมื่อกี้ซาร่าที่ตั้งแต่ฟังมาเราค่อนข้างอินกับคอมเมนต์มากเลยเนอะ
ไม่ได้อินไม่ถามว่าอินไหมเพราะไม่ได้อินขนาดคือเราไม่ได้แบบไปดูอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่
มันส่งผลต่อชีวิตมันอยู่ไหม ทำให้เรา อ่ะเข้าใจ
AI ใช่ไหมคะเทคโนโลยีของโลกเราตอนนี้เปิด
อ่า
Facebook มาทีไรก็เห็นแต่หน้าตัวเองเห็นแต่หน้าตัวเองพอสไลด์มันก็จะมีคอมเมนต์เด่นอยู่สองแบบอันที่มันอยู่ข้าง
ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ที่
มันก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ไอ้
พลังบวกเชิงลบเลย
ถูกต้อง
เออ
แล้วก็ เราอะไม่ได้รู้ว่ามันหนักขนาดนั้นจนขั้นว่าอ่ะเมื่อเช้านี้ไฮดี้โทรมา
อ่า
วันก่อนมีคน บุคคลอีกคนนึงส่งข้อความมาแพรวส่งข้อความมา มีเพื่อนที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจเยอะมากจนเราเริ่มรู้สึกแบบเอ๊ะ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือว่าฉันต้องอินกับมันแล้ว
เดี๋ยวฉันต้องลองอ่านสักอันไหมก็เลยเปิดคลิปอันนึงเลยเมื่อคืนนี้ลองดูว่าแบบคอมเมนต์มันเป็นลักษณะไหน
และสรุปแล้วเป็น
ก็รู้เรื่อง รู้เรื่อง
ลักษณะแบบ
เท้าความนะคะ ไม่ใช่อายุ22 32 ค่ะ
อ๋อก็คือเราจะกังวลตรงนี้มากกว่าที่บอกว่า
โดนไหมโดนเรื่องลุคก็คือโดนทั้งหน้าเบี้ยว ผมไม่สวยหน้าทำไมเป็นแบบนั้นก็ เราไม่คือเรายังไม่ได้ เกลาขนาดนั้นนะคะ รอก่อนคุณซาร่าก็มาแบบสดๆ คือเรามากับคอนเซ็ปต์ Smart Queen
ยืนยันว่าหน้าเราก็คือ
เหมือนทุกคนบอกว่าเอ้ยหน้าของแท้100%ยังไม่ได้ฉีดโบท็อกฉีด fat ฉีดอะไรมาเลย ตั้งแต่ประกวด 3 ปีที่แล้ว เรามาในคอนเซ็ปต์ Smart Queen จริงๆใช
หลังจากนี้จะวางแผ่นยังไงบ้างจะต้องเข้าเวทีแม่แล้ว
เรื่องลุคก็ต้องปรับนะคะเรื่องลุคเราต้องปรับ
ปรับอะไรของเราสำหรับเราคิดว่าตรงไหนที่มันต้องเพิ่มเติมให้มันดูเต็มร้อยสำหรับ MUT ว่าที่ MUT
อาจจะแต่ว่าลุคอะหนูว่ามันปรับง่ายใครๆมันปรับง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะต้องเรื่อง performance เดินยังไงให้มันแบบ อี touch แม่แม่ touch มันมีมากกว่านี้ทำยังไงให้มันดูแบบ pose เรามันดูแบบ จึ้งอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเรื่องของ stage performance ที่ต้องปรับเป็นอันดับแรก แล้วก็เรื่องลุคก็อาจจะมาดูเรื่องแบบ ปรับรูปหน้ายังไงดีทำให้หน้าเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นอะไรประมาณนี้
<laughs> ยังไงมันมีวิธีมาฝากเขาเลยเดี๋ยวเขาจะได้หยุดคอมเมนต์เลยว่าเดี๋ยวหนูจะไปเพิ่มความอ่อนเยาว์ให้หน้า
เดี๋ยวจะทำให้หน้าตึงขึ้นนะคะ แต่ว่าซาร่าไม่ศัลยกรรมแน่นอน บอกก่อนไม่ศัลยกรรมแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวจะฉีดนู่นฉีดนี่ปรับรูปหน้าให้มันดูแบบเสมอ
จิ้มนิดหน่อย
แต่เรื่องหน้ายาวนี่อาจจะปรับไม่ได้เป็นฝรั่งนะคะหน้ามันยาวอยู่แล้ว
สุดท้ายก็ย้ำเลยว่าหนู32 หนูไม่ใช่ 24
หนูปีนี้หนูใช่ตอนนี้หนู31แต่ปีนี้จะ32แล้วนะคะ ไม่ได้เป็น20ต้นๆ ถ้าว่าหน้าแก่รับค่ะ เพราะว่าโตสุดในกองจริงๆ
เออเหรอ
ใช่เป็นแม่เป็นพี่ในกองจริงๆค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ